รอบที่3แล้วครับ3หรือ4เนี่ย ก็โดยปกติแล้วเขาจะนัดประมาณ 18,000นะครับแต่ตอนนี้ผมขี่มาเกิน 19,000นะครับ 19,000 กว่าๆก็หลายคนคงถามว่าถ้าเกิดเราขี่เกินเนี่ยจะมีปัญหาอะไรกับรถไหมหรือว่าจะมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับบันทึก ระยะทางไหมครับผม
This bank. This bank. How much? Yeah?
13,000.
Moon song.
Yes.
Everything.
13 yes everything. โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chinnaboy นะครับแล้วก็วันนี้มาพบกับวัยรุ่น 500X นะครับซึ่งวันนี้ก็ได้ครบแล้วนะครับครบรอบของการเดินทางนะครับก็เป็นคลิปพิเศษนะครับซึ่งมาจะไปเช็คระยะนะครับก็รอบที่3แล้วครับ3หรือ4เนี่ย ก็โดยปกติแล้วเขาจะนัดประมาณ 18,000นะครับแต่ตอนนี้ผมขี่มาเกิน 19,000นะครับ 19,000 กว่าๆก็หลายคนคงถามว่าถ้าเกิดเราขี่เกินเนี่ยจะมีปัญหาอะไรกับรถไหมหรือว่าจะมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับบันทึก ของระยะทางไหมครับผม ก็เดี๋ยวไปดูครับว่าจะมีปัญหาอะไรไหมครับถ้าเกิดเราจะขี่เกิน ตามระยะของรถนะครับ ก็โอเคครับวันนี้ก็ จะระยะของการเช็ครถนะครับ ก็ พี่ๆท่านไหนก็ อยากจะสอบถาม อะไรตรงไหนก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมจะได้ให้คำตอบได้นะครับหรือว่า อยากให้ผมทำอะไรนะก็บอกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนะครับผมก็เดี๋ยวนี้เดินทางไปเช็คระยะรอบ 18,000 นะครับแต่ว่าผมขี่เกินมา 19,435 นะครับผมก็ เดี๋ยวไปถามช่างครับว่าจะมีปัญหาอะไรไหมครับเดี๋ยวช่างจะให้ความรู้นะครับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นความรู้นะครับว่าพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องรอบ 18,000 นะครับก็จะมาอธิบายคร่าวๆให้ฟังนะครับในช่วงรอบ 18,000 นะครับก็เป็นรอบที่ควรเปลี่ยนแล้วฮะแล้วก็ตอนนี้อาการของรถก็คืออื้อครับวิ่งไม่ค่อยออกนะครับแล้วก็มีอาการของเกียร์แข็งนะครับ หลักๆก็จะเป็นแบบเกียร์แข็งครับผมไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับการที่เราไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องหรือเปล่านะครับก็พี่ๆท่านไหนทราบก็คอมเมนต์ได้นะครับผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะครับผมขี่อย่างเดียวเลยขี่แล้วก็ขี่ขี่ขี่แม่งเดียวแล้วครับรถนี่ก็ออกมาได้7 เดือนครับแต่วิ่งไปเกือบ 20,000 นะครับผมก็พี่ๆท่านไหนที่ขี่ได้มากกว่าผมนี่ก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปแบบขำๆได้นะครับผม <laughs> ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปนะครับผม เลยครับอุโมงค์ขอนแก่นนะฮะอุโมงค์ที่แบบว่าผมไม่รู้จะพูดไงดีไม่รู้ว่าเขาจะสร้างมาทำไมนะมันไม่ต่างอะไรกันเลยหรือว่าข้างบนเขามีอะไรนะครับ ก็ใครทราบตรงนี้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมเป็นอุโมงค์กรมทางหลวงนะฮะก็ดูดิสวยงามไหมฮะ เหมาะกับการถ่ายรูปตอนกลางคืนนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะฮะ โอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะเดี๋ยวไปตัดตั้งไปที่ทางเข้าบิ๊กวิงดีกว่าครับโอเคครับไป โอเคครับแล้วเราก็มาถึงตรงสี่แยกไฟแดงแฟมิลี่มาร์ทนะซึ่งจะใกล้ๆถึงแล้วก็เดี๋ยวไปดูครับว่าเขาจะไปถึงศูนย์บิ๊กวิงแล้วครับตรงนี้ก็เป็นศูนย์บิ๊กวิงของขอนแก่นนะฮะก็แวะเข้ามาได้เลยครับผม เลี้ยวซ้ายเข้ามานะไม่ต้องเข้าข้างหน้านะครับเราต้องเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับผม ถึงแล้วเข้ามาข้างๆเลย ถึงแล้วตอนนี้บิ๊กวิงนะครับ ก็เดี๋ยวถามพี่สุธีนะว่าเขาจะ ว่ายังไงนะครับ
This bang. This and this bang. How much? Yeah.
13,000
Moon song.
Yes
Everything.
13,000 yes I think
Ooh. Moon song.
13,000
Oh, oh. And here.
ครับ เฮ้ยเดี๋ยวครับ เป็นไรพี่เป็นไรครับเนี่ยหาพี่อ่ะ
Bike shop.
<laughs> Yes
JJ Bike Shop.
ครับ ครับผมสมมติว่าขี่เกินไป19,000เงี้ยมีปัญหาอะไรไหม
ตอนนี้มันเท่าไหร่แล้วนะ
19,000พี่
19,000 19,000ก็ต้องมีเปลี่ยนกรองอากาศด้วยเนี่ยไม่เป็นไรครับเกินมานิดหน่อยได้อยู่
ไม่เป็นไรใช่ไหมพี่ ครับผม
ก็จะมีน้ำมันเครื่องกรองอากาศกรองเครื่อง เดี๋ยวกรองอากาศกับกรองเครื่องเบิกข้างในก็ได้
เท่าไหร่พี่กรองอากาศ
กรองอากาศน่า200 กว่าบาทนะ
ได้พี่
กรองเครื่องก็ตามนั่นแหละ
ก็แล้วก็พี่สุธีเขาบอกว่าไม่มีปัญหานะก็เดี๋ยวเกินมานิดหน่อยครับไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จนะว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับของรอบ18,000นะครับก็เดี๋ยวไปดูนะครับไปเรียบร้อยครับ
เราลองนั่งดูลองนั่ง นี่นะ
มันจะสูงขึ้นไหมพี่หรือว่ามันจะแข็ง โอเคพี่
พอคนอีกคนหนึ่งมานั่งปุ๊บ
พอ
มันจะลดลง
ใช่อันนี้รู้สึกว่าพอดีมากเลยใช่ครับ
เหลือของนะถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าแสกมันถ้าสมมติมันขนาดนี้ใช่ไหม
ครับ
ถ้าหน้ามันลอยไปเราจะควบคุมยากเวลาจะเข้าโค้ง
อ๋อ ครับ โอเคครับก็ส่วนค่าใช้จ่ายวันนี้นะครับก็เป็น 1,990 บาทนะครับ 2,000 มีทอนนะครับผมก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับถ้าเกิดพี่ๆอยากให้ผมไปทำอะไรก็บอกได้นะครับหรือว่าจะถามอะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมจะให้รายละเอียดไปนะครับผมโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย